เราจะประเมินจำนวนกราฟที่ต้องใช้ในการปลูกผมเบื้องต้นง่ายๆด้วยตัวเองได้ยังไงบ้างค่ะ ปกติแล้วนะคะ ชายไทยก็จะมีง่าม เอ็ม เนาะ ง่าม เอ็ม ก็คือเรามีง่ามตรงนี้และตรงนี้นะคะ ก็ปกติแล้วเนี่ยง่าม เอ็ม จะเป็นจุดเริ่มต้นของชายไทยที่เป็นไม่มากแล้วอยากจะมาปลูกผมเนาะ ง่าม เอ็ม จริงตามหลักแล้วมันมีความลึกแหละ ลึกมากลึกน้อย ส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเป็นแค่นี้นะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย กราฟ ถึง สองพันห้าร้อย กราฟ ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างในแต่ละคนทำไมมันมีความต่างกันตั้งพันกราฟ จริงๆแล้วเนี่ยง่าม เอ็ม มันมันวัดทั้งความลึกนะคะ บางคนเนี่ยมันจะมีความต่างทางด้านความกว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าง่าม เอ็ม พูดคร่าวๆหมอคิดว่ามันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย กราฟ ถ้าเป็นมากกว่านั้นระหว่างง่าม เอ็ม ตรงนี้เขาเรียกว่า forlocks นะคะ ก็คือตรงกลางเนี่ยหายไปด้วยก็คือหายไปทั้งแถบเนี่ยอาจจะจำนวนมากขึ้น อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ สองพันสองร้อย กราฟ ถึง สองพันแปดร้อย กราฟนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความกว้างของแต่ละคนเช่นเดียวกัน ถ้าเริ่มไปถึงทางด้านหลังคือตรงกลางเนี่ยมันอาจจะต้องเริ่มขึ้นหลักเลขสามนะคะ ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย กราฟแหละ แต่ถ้าไปถึงด้านหลังเลยตรงกระหม่อมเลยเนี่ยหมอคิดว่าอาจจะอย่างน้อยต้อง สี่พัน ถึง หกพัน กราฟนะคะ อันนี้มันเป็นการประเมินคร่าวๆเบื้องต้นนะคะ ปกติแล้วเนี่ยแพทย์แต่ละท่านก็จะมีวิธีการคำนวณที่แตกต่างกัน อย่างของทางของทางคลินิกเราเนี่ยก็จะมีการวาดนะคะ วัดเป็นตารางเซน แล้วก็คูณความหนาแน่นที่เราจะใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างในแต่ละคนจะมีตั้งแต่ความลึกที่ไม่เท่ากัน ความกว้างของศีรษะที่ไม่เท่ากัน แนวผมที่ไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะปลูกผมที่ไหน ส่วนใหญ่แล้วเลยมีความจำเป็นที่จะต้องปรึกษาแพทย์อย่างน้อยหนึ่งวันก่อนที่จะทำการปลูกผมในวันจริงค่ะ